ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่โอเก้าศูนย์ครับเรามากับเซียนบางปะกงครับ MONSTER พิชิตปาวัดแล้วตอนนี้ ตัวแรกครับหางแดงฮะ โอ้ยโอ้ย
มันขึ้นมา
ใส่ลำมาแล้วใส่ลำ ปลากระทิงอ่ะ
มาไม่ได้
ได้กระสูบอ่ะ นี่สุดยอดครับ ผ่านปทุมธานีครับ มาดูพี่ตกปลากัน ตะโกกว่ะเฮ้ย เออตะโกกเว้ยเฮ้ยหางแดงอ่ะกระสูบไปดิ เฮ้ยเอาขึ้น เฮ้ยกระสูบมาไงวะ เฮ้ยโหโดน โอ้ยครึ่งโล เฮียมันมาต่อเลยแน่ๆเลย
น่าจะโดนปลาแล้วไปเกี่ยวตรงนี้ต่อ
อ๋อ ผมกลัวมันมาไล่กัดลูกปลา
ฮะ
ไล่กัดลูกปลา
ใช่
กระสูบเว้ย
แล้วกับลูกปลาโดน
แมวมาแล้วแมวมา ไอไอคนมาตีปลาทั้งนั้นไม่กิน แสดงมันอยู่น้ำลึกนะ สูบ สี่ขีดได้สี่ขีดครึ่งโลอันนี้ตัวใหญ่นะ อืม หมดฤทธิ์ก่อน
แรงเยอะจริง
นึกว่ากระสูบไม่ใช่แล้วหางแดงขึ้นมา ไอ้นู่นมาแล้วแมว สะพานปทุมครับ โอ้ย
ๆอ๋อนี่ขึ้นมาดีกว่ามั้งเสียวหลุดมือ
เออ เดี๋ยวพลาด ใส่ใส่ป๋องผมก็ได้ เนี่ยป๋องขาว ล่วงเหรอวะไม่ล่วงไหม กระสูบมาแล้วครับปทุมธานีโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ กระสูบกินตะกร้อ น่าจะมา ไล่กินลูกปลาที่กินตะกร้อแล้ว ก็ตอนแรกมันต่อยเข้าอยู่ติ๊ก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 อันนี้จุ๊บไปเลย เนี่ยก็ทางปทุมธานีก็ อย่างสวยงามเสมอครับ เดี๋ยวนี้เราจะรอพี่อำนาจนะเราจะไปตกปลาที่โป๊ะตรงนู้น จะไปเล่นปลาหมากันไม่รู้จะได้หรือเปล่า เหยื่อไม่มีเลย
ปลาปลาเล็กน่าจะไปต่อเหยื่อนั่นแหละ
ใช่ไอตอนแรกๆอ่ะตอนตอนแรกมันตอดปลาเล็กนี่ นี่ไงได้อยู่ ปลาเกล็ดปลาเกล็ด ปลาเล็กแม่งได้ต่อเลยนี่มาปุ๊บ ไอเหมียวมาแล้ว อีเหมียวจะมาแย่งแล้ว เมื่อไหร่จะมา ไอ้ก็อย่าลืมตามทำ MONSTER FISHINGTHAILAND ครับ วันนี้มีบันเทิงแน่นอนพี่อำนาจจะมาเยือนละ เส้นบางปะกงไงก็ไปตามครับ ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่ โอเก้าศูนย์ครับโอท่าเรือเก้าศูนย์จังหวัดปทุมธานีนะ วันนี้จะมาล่าปลามากับพี่อำนาจ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า โอ้โหไม่มีกลุ่มเลยวะ บรรยากาศที่นี่ครับ ฝั่งขวามือจะเป็นร้านน้ำนะครับนี่ ซ้ายมือป้าจะขายข้าวแต่วันนี้หยุด ส่วนร้านเราจะหากินที่ไหน ซื้อน้ำกันดีกว่าครับ ครับผมวันนี้อยู่ที่โปเก้าศูนย์ครับ สุดยอดมากเรามากับเซียนบางปะกงครับ วันนี้จะมาล่าสวายนี่ มาแห้วไกลนะเนี่ย บรรยากาศครับสุดยอดมาก นี่ครับแม่น้ำเจ้าพระยา
แนวไหมครับ
ฮะอ๋อได้ไปแล้วนี่หว่า
ไข่แตกไหมครับ
ไข่แตกแล้วนะโอ้ ถ้ามันจะย้อนแสงนิดนึงนะครับอาจจะ ไม่ได้ไซส์ค่ะโอ้ นี่ครับวันนี้เราพาพี่อำนาจมาตกปลาวัดฮะ <laughs> วัดหงส์ครับอยู่ข้ามเลย แต่ปลาไม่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 ข้ามมากินนะ เดี๋ยวจะมีดราม่า <laughs> MONSTER พิชิตปลาวัดแล้วตอนนี้ บรรยากาศครับผมโลเก้าศูนย์ ลงหลายคลิปไปนะเพราะว่าแต่ปลาฝั่งนู้นไม่ไม่ข้ามมาฝั่งนี้หรอก เพราะตกตั้งหลายคนแล้วไม่ได้สวายที บรรยากาศครับยังไงก็ขอติดตามสู้ต่อไปครับผม มานะครับปลาหมานตัวแรกครับหางแดงฮะ กินกุ้งปลาม้ากูด้วยงานเข้าเลยครับ ปลาวัดของจริงเริ่มมาแล้วครับ ให้ก็สู้ต่อไปครับ ปะแงบปะแงบ เพราะผมเหยื่อวันนี้ก็ใช้กุ้งฝอยนะ นี่ดิกดิกดิกอยู่ข้างล่างเห็นปะ นี่ครับ เกี่ยวเป็นพวงนะ นี่ครับ ครับผมสำหรับกุ้งนะแล้วก็เกี่ยวแบบ นี่เลยเกี่ยวแบบพวงๆไป ว้าว ชัดไหมซูมหน่อยซูมหน่อยเออตัวเบ็ดโผล่ได้นะนี่ครับ พวงอาจจะเล็กไปนิดนึงไงก็ สู้ๆครับ มาแล้วครับตัวที่สองครับหางแดงอีกตัวแล้ว สรุปปลาม้ายังไม่ได้โอ้โห ลุ้นกันต่อไปครับแย่แล้วแย่แล้ววันนี้หางแดงเข้า ปล่อยครับปล่อย ลุ้นครับ กุ้งป่ะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยไป โอ้ยไปเว้ยไปตกกุ้ง โคตรควายเท้าแขนน่ะ
โอ้ไม่กินโดนขานี่นี่หว่ากล้ามอ่ะ
โอ้
ปล่อยเหรอ
ปล่อยพอดี
ดีสายพันขาไหมน่ะ โอ้โห
ของปลอมนี่หว่า
กุ้งกุ้งน้ำนอกเนี่ย
ก็หยอดอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
กุ้งน้ำนอก นี่กุ้งน้ำใน
นี่เขาไทยหน่อยโอ้โห
ของปลอม
นี่กุ้งน้ำนอก
โอ้โห เท้าแขน
ไม่อันนี้อันนี้ของปลอม
ของปลอมครับต้องปล่อยเนี่ย
นี่โลพันห้าสบายสบายเลยเนี่ย
ไหวเปล่า
โลละพันห้าสบายสบายเลยเนี่ย ปล่อยในกระชัง
เออ
ไอ้ช้างอยู่นี่ไม่เหรอ
กระชังอยู่นี่ป่ะ
อันนี้กระชังปลา
โอ้
ให้ก่อนนะให้ก่อน
เป็นไงบ้างครับพี่อำนาจ
หย่อนอยู่ตรงนั้นน่ะ
ผมมีสองคันเดี๋ยวไม่รู้เดี๋ยวต้องดูก่อนมีลอกเปล่า
เมื่อกี้ก็หย่อนอยู่ตรงเนี้ย
ลองดูปะล่ะ
มันต้องล้อมเสาเสามันเป็นเสาใหม่
ตอนนี้ก็ลงเบ็ดกันแล้วฮะ ผ่านไปสักพักแล้ว ปลาก็ยังไม่กินเฮ้ยโอ้โหมาแล้ว สายลำมาแล้วสายลำ ตูม ที่นี่เป็นอย่างนี้แหละโหด <laughs> พี่อำนาจเล่นลำแล้วครับตอนนี้ ปลาม้ายังไม่ได้นะครับตอนนี้ ได้แต่หางแดงเวรกรรม
ตามตกอะไรเนี่ย
ฮะ
หางแดง
ตัวหางแดงครับมาไกลด้วย อะไรอ่ะ นี่อยู่ตรงข้ามวัดแท้ๆเนี่ยมันต้องได้แล้ว ปลาวัดไว้ลงมาฝั่งนี้นะ
เอ็นพออ่ะ
เออ
กูนะตื้อแน่ฝั่งโน้นน่ะที่เขากำลังโรยๆ
ลุงนี้เอาเซิร์ฟก็ดีแล้วเซิร์ฟมา
ถึงเลย
ถึงก็ไม่รู้ เราลุ้นครับ มี test มี test เอาละครับตอนนี้ ระเบิดมาแล้ว เข้าเส้นเวลา ป่าแล้วมันแข่งกันป่าวะ
แล้วแม่งเป็นเดือนเนี่ยใส่โค้งด้วย
เอาแล้วฟองมาแล้วเนี่ยอยู่ตรงเบ็ดแล้วไปนู่นแล้วมันเดินไปนู่นแล้วอ่ะ เต็มตัวบันเทิงแน่ช่วงนู้น ฟองมาแล้ว
เหนือขอโทษ
เสือน้อยฮะ
บอกแล้วว่าผิวน้ำมันต้องลองก่อนว่าผิวน้ำเป็นอะไร
<laughs>
วัดโธ
น้องเสือเรา เรานั่งนิ่งๆดูเขาปั่นกัน <laughs> ปลาตัวเล็กไป
ตัวเล็กตัวใหญ่จริง
ตัวใหญ่ไม่มีฮะ เดี๋ยวพี่ปั่นใหญ่เลยป้องไปไกลอ่ะเนี่ย ปั่นนานมากเรากว่าจะถึงเนี่ย <laughs> บรรยากาศครับโค้งเก้าศูนย์ครับ นะ
มาอ่อยเหยื่อกันบ้าง
อ๋อเหยื่อใช่ไหม <laughs> ผมมาตกบ่อยอะปลาไม่เข้าผมเลยกลับ นี่ขนาดอยู่ตรงข้ามวัดนะเนี่ย <laughs> บอกแล้วนี่ไม่ใช่ปลาวัดปลาไม่กิน <laughs> สูนต่อไปครับผมตอนนี้ก็
ปลาไม่วัดเลย
ไม่ได้วัดเลยตอนนี้ มาแล้วครับพี่นาฏฝั่งนี้ฝั่งนี้โอ้โห มาแล้วพี่นาฏสุดยอดครับ ปลากระทิงอ่ะ <laughs> มาไงวะ ได้งูครับ สุดยอดครับวันนี้พี่นาฏเรา ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวัง อะไรเนี่ย
จะแกะไงนะ กืนน้องเนี่ย โอ้มีกระทิงด้วยครับที่นี่ กืนเนี่ย ขึ้นมาดูว่างู <laughs> เอาเลยครับอันนี้ มาแล้วครับวันนี้ มาแล้วครับกระสูบ
มาไม่ได้
ไหนกระสูบอ่ะ
ดูดูเป็ดกระพริบ
โอ้โหย กลืนมา
ไม่ไม่เจอด้วยปลาอยู่ปลายปลา
นี่ไง อะไรกุ้งเหรอ
กุ้งฝอย
กุ้งครับ
ผมก็เคยได้
อุ้ยสูบเป็นโลเนี่ยไส้โลเนี่ย
บางทีมันวิ่งมาโฉบไงเวลาเก็บเหยื่อเก็บอะไรอ่ะ
อืม
ผมก็เคยได้
พิมพ์หน้าไม่ทำให้ผิดหวังครับ เดี๋ยวล่วงน้ำ
ตาบอดข้าง
ตาบอดข้างด้วยเฮ้ย ถ่ายไม่ทันนะ
โอ้ย ฝึกแล้วหกครับ บอกแล้ว
โอ้โห
อยู่ๆ
แล้วจากรีบวิ่งลงมาแล้วโยนโทรศัพท์ไปไหนก็ไม่รู้ พี่ช้างอยู่หาโทรศัพท์มันอยู่ไหนวะ โอ้โห โชว์หน่อย ปกเก้าศูนย์ครับ หลังจากที่ยะวามาก่อกวน หืมกระสูบใช้ไซโลมากินกุ้งนะตอนนี้
เอาละครับมาดู เป็นไงครับ
กูอยู่ตั้งนาน
ดูครับ
นี่สุดยอดครับ นี่ยืนนี่เลยยืนนี่เลยเนี่ยเยาวาเยอะ
เฮ้ยตัวเยอะ
<laughs> นี่หนึ่งสองโอเคครับหนึ่งสองสาม
มาถึงแล้วครับปทุม
<laughs>
มาถึงปทุมแล้ว
ไปหาได้จากกระสูบเว้ย <laughs> ในสุดพี่นาก็ทำได้
ผมมา
ให้ได้มารอต่อไปครับ ตอนนี้รู้สึกว่า อาการจะแย่ครับ <laughs> สว่างเต็มอีกแล้ว ต้องรอแป๊บๆแล้วครับ โห <laughs>
เป็นไรหรอก
นี่ครับ ไซโลนะตัวเนี้ย โลแน่นอน อะไรอ่ะ <laughs> กระชังใหญ่ได้แล้วเว้ย
ได้ใส่แล้วเว้ย ได้ใส่ปลาแล้วเว้ยตัวใหญ่
เอออย่างนี้ค่อยมีแรงหน่อย
เออค่อยมีกำลังใจหน่อยไม่แห้วนะครับ
ผมอุตส่าห์เข้าไปนั่งนู่นแล้ว นั่งล่มแล้วอ่ะ ถ่ายไม่ทันเลยตอนเยอะ หมัววิ่งมาปุ๊บ จะโยนโยนโทรศัพท์ไว้ไหนก็ไม่รู้
ต้องมีปลามาแน่นอน
เออเดี๋ยวนี่มากับเยาวาไง
ผักมาปลามา
ทีมงานนี้สุดยอดมากครับตอนนี้ก็ เดี๋ยวเราพักร่มก่อนไม่ไหวแล้ว นี่ครับวันนี้พิมพ์หน้าเรา ไม่ทำให้ผิดหวังครับ บรรยากาศพี่พวกนี้ก็นานาก็ตกกุ้งตกอะไรอยู่ครับ กุ้งก็มีจับอยู่นะ บรรยากาศตรงข้ามวัดหงนะไม่แต่ไม่ใช่ปลาวัดนะ ปลาไม่แดกเลยตอนเนี้ย อะไรก็อย่าลืม ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ Monster Fishing Thailand ครับแล้วก็ บางมะกง Fishing ครับช่องของพี่อำนาจ ก็สู้ต่อไปครับเดี๋ยวผมหลบแดดแป๊บนึงเป็นลมแดดแล้วตอนนี้สู้ๆครับ รู้สึกพี่อำนาจจะสร้างกระแสใหญ่แล้วเนี่ย วัดหลุดไปอีกตัวงี้ บรรยากาศ วันนี้เราใช้กุ้ง
มันจะกินตอนกุ้งไก่เรือหมด
มิ มันกินเดี๋ยวไปซื้อได้ข้ามฝั่งแป๊บเดียว
แล้ว ซื้อหมดตู้
ฮะ
ซื้อหมดตู้
เอาป่ะเอานะเดี๋ยวออกไป นี่เกี่ยวกุ้ง
มากินเลยป้านะ
เหรอ
เปลี่ยน
เอานะเดี๋ยวผมไปซื้อมานะ โอเค เดี๋ยวเอาไปซื้อกุ้งเนี่ย พี่น่าเกี่ยวกุ้งกี่ตัวเนี่ย
ตัว
เกี่ยวเข้าไปเลยนะผ่าครึ่งตัวเลยนะ
เบอร์เล็กไง
อืมเบ็ดเบอร์อะไรครับ
ก้านยาวเบอร์สิบเอ็ด
ก้านยาวมาสิบเอ็ดอ๋อ
บาง
ใช้เบ็ดก้างยาวครับ แต่ถ้าใครไม่รู้ว่าเกี่ยวไง เดี๋ยวจะเข้ามาถามอีกเกี่ยวอย่างเงี้ย คือเกี่ยวอย่างเงี้ย
เบ็ดบางๆนะ
เออ
ก้านยาวๆ
เกี่ยวทะลุตัวไปอ่ะ
เกี่ยวไปเถอะมันดิ้น
เกี่ยวเกี่ยวแม่งเลยฮะ
เกี่ยวเกี่ยวมันอยู่อะ
เชื่อมเลย
เดี๋ยวมันก็แดก
มันก็แดก ตอนนี้พี่มนาดฮอตมาก เฮ้ยเฮ้ยเอาอีกแล้วว่ะ
ว่า อย่าอย่า โอ้ย ลุ้นนั่งปลามา
ไปแล้วนะ ไปหากุ้งก่อนกุ้งหมด
ฮันแน่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ
ตอนนี้พี่อำนาจฮอตมากครับโหบรรยากาศครับ แม่น้ำเจ้าพระยาเดี๋ยวหมุนช้าๆหน่อย กล้องซูมไม่ทันละ เล่นปลาหน้าวัดกันเลยทีเดียวครับ
นี่ไม่ใช่ปลาวัดนะครับปลาล่าเหยื่อ
ไม่ใช่ปลาวัดนะฮะ
ไม่มีปลา
ท่าเรือสวายก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี มีกระสูบกับกระทิงไงก็ไม่รู้
ปลาล่าเหยื่อ
ไงก็สู้ต่อไปครับ สถานการณ์ตอนนี้
ไม่แฮวแล้ว
ไม่แห้วนะกระสูบไปเหลือตัวเล็กแล้วลูกกระสูบแล้ว
เอาไว้ก่อนไว้ก่อน
เป็นไรวะ ไปครับซื้อกุ้งมาแล้ว
ต้องทำแต้มไว้ก่อน
ซื้อกุ้งมาขีดหนึ่งเฮ้ยตัวขาวละลงน้ำก่อน มาแล้วครับตะโขกรับแขก ตะโขกน้อยๆ <laughs> เตะไปเตะไป สึนามิมาแล้วหนีแล้ว เฮ้ยมาแล้ว สึนามิมาแล้วครับตอนนี้ครับโหน่ากลัวมากเลยอ่ะ อือหือ ก็ปลาอะไรจะกินเบ็ดกันนะครับ เอาละครับ เยอะดึบๆลังก็ไป มีลุ้นมีลุ้นตัวนี้มีลุ้น ครับผมตอนนี้ก็ ยะวาลอยกลับมาอีกแล้ว มันไปแล้วมันก็มาอีกแล้วนี่ครับ หมายนี้แน่นอนครับ ยาวาเยอะแล้วไม่ต้องกลัว แล้วก็อย่าลืมตาม MONSTER FISHINGTHAILAND นะก็ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับนี่ อันนี้ขนมปังเงียบ มาละ เดี๋ยวยาวา ลอยมาหากูอีก เนี่ยบรรยากาศ วิ่งทั้งวันวันนี้ มาแล้ว วันนี้เสียงอาจจะค่อยหน่อยนะเพราะว่าปิดหน้ากากเอาไว้แดดร้อน นี่ครับเอาละเรือนี้มายาวาเข้าแน่นอนเดี๋ยวเก็บเบ็ดก่อนไงก็ สู้ต่อไปครับ ครับผมตอนนี้ก็ใกล้หมดเวลาแล้วครับ ไงก็อย่าลืมตามนะครับ MONSTER FISHINGTHAILAND วันนี้ก็ ปลาได้นะแต่ไม่ได้ตามเป้าหมายปลาม้ายังไม่ได้เลยครับ นี่ครับบรรยากาศก็ตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าแล้วเดี๋ยวก็กลับกันแล้ว ก็มีน้าๆอยู่ครับเยอะ น้าตกกุ้งนี้น้าวันนี้ได้กุ้งตัวเบลเลอร์เลย ครับผมนี้ก็หมดเวลาครับ พี่นะ วันนี้พี่อำนาจได้ตัวใหญ่ตัวงแต่เรายังไม่ได้เลยอ่ะ <laughs> แล้วก็ติดตาม MONSTER Fishing ห้าโมงกลับบ้านนะได้เวลา บรรยากาศครับแม่น้ำเจ้าพระยา หมุนเร็วไปปะ
โดนหลอก
ฮะ
โดนหลอก โดนหลอกมา
โดนหลอกแค่พี่นาโดนหลอกเว้ย โดนเชือดใจเลย โอ้มีเรือนี้ด้วย
โดนหลอกมาว่ามีปลามา
มีกระสูบ
มีอะไรก็ไม่รู้
มีสึนามิด้วยเนี่ยมีสึนามิด้วย
มาไม่มีมีกระทิง
มีกระทิงมีกระสูบ ตะโกกไม่มีวันนี้อ๋อได้ตัวหนึ่งนี่หว่า สู้ต่อไป
ป่าป่า
เอาละ เก็บแล้ว
มาหวานแล้วนะ
ไม่ไหวแล้ว
เงียบเป็นป่าช้าเลย
มาวัดก็ไม่ข้ามมานะ <laughs> สวายไม่มีนะที่นี่ไม่ต้องมาตกนะ ตกตั้งหลายวันไม่ได้เลยไม่ก็ติดตาม MONSTER FISHINGTHAILAND ครับ อี พี หน้าไปไหนก็คอยติดตามต่อไปครับ คันไหนครับคันไหนครับ ตุกติ๊กตุกติ๊กตุกติ๊กแล้วหาย คันไหนวะ <laughs> ชมพูขนมปัง ซ้ายสุดกุ้ง อ้าวเงียบอีก ทำไมอ่ะทำไมอย่างเงี้ยครับ มาแล้วครับปิดคลิป มาแล้วครับสุดยอดเลยปลามามาหางแดงบ้าวะเนี่ย <laughs> ในสุดวันนี้ก็ไม่ได้ ได้ <laughs> แต่หางแดง
อาทะลุเลย
รอตั้งนานมีแต่ปลาหางแดงครับ
ไม่ไหวครับ ข้ามมาฝั่งนู้นจะข้ามมาเลยตัวแค่ไหน
แค่นี้ เออเดี๋ยวตกฝั่งนู้นนี่อ่ะฝั่งนู้นปลาเยอะ สู้ต่อไปครับ
ตัวเล็กอยู่ฝั่งนี้
จบคลิปวันนี้นี่กระสูบไซโลตัวเดียวเลย นอกนั้นก็อะไรก็ไม่รู้ กระลองกระแลงตอนนี้ก็เดี๋ยวได้เวลากลับบ้านครับก็ติดตาม MONSTER Fishing Thailand ครับ อี พี หน้าจะไปที่ไหนก็ติดตามแล้วกัน จะแกะกับไอ้นี่ได้ไงอ่ะ
อุ้ยออกหัวออก
เอาขึ้นข้างบนก่อนมะหรือไง เอาปะ ตัวเป็นโลเลยอะขึ้นบนก่อน
ตายแล้ว
ตอนนี้กล้องไม่ค่อยดีนะรู้สึกจะแห้งๆมันร้อน นี่ฮะ นะครับดูนี่นะ นี่นะบนใหญ่แล้วครับตอนนี้ <laughs> ประมาณไม่สำเร็จนะครับ
ต้องกลับไปบางปะกงใหม่แล้ว
เออต้องกลับไปฐานทัพเลย <laughs> กระสูบ กระสูบครับ
ก็เหมือนเนี่ยปีนึงมีหนาวร้อน ฝน
ไม่ใช่ อันดับแจ๊สอะครับ ไปครับวันนี้หมดทริปครับ โป๊ะเก้าศูนย์ฮะ ปทุมธานี พอได้ตัว กระสูบกระทิง
ตรงกระทิงเทียน เอา
ฮอนด้าแจ๊สอยู่ไหนวะ หนอนเนี่ยขวางเขาเนี่ย ครับผมมีพีหน้าไปไหนก็คอยติดตามนะตอนนี้ก็ หมดแรง ต้องกลับแล้ว เฮ้ยยกล้อด้วยเฮ้ยยก
อันแน่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ